วันนี้มาฉีดเอสตราเซเนกาที่เวสเกต ตอนฉีดครั้งแรกรู้สึกว่าเจ็บ เจ็บแขน เจ็บตอนฉีดเลย ตอนนี้ก็รู้สึกว่า เฉยๆ ไม่รู้จะมีเอฟเฟกต์อะไรหรือเปล่า ถ้ามีเอฟเฟกต์ก็แปลว่าร่างกายเราแข็งแรงเนาะ ดูที่ฉีดหน่อยนะ เอ้ย วันนี้คือฉีดแล้วเอสตราเซเนกาเข็มเข็มแรก เข็มที่สองมาวันที่แปด หาลูกชาย ลูกชายอยู่ไหนแล้ว ลูกชายพี่ฮาร์ดอยู่ทางไหนแล้วเนี่ย หาลูกชายไม่เจอ เขาเปิดเพลง หาพี่ฮาร์ดไม่เจอ พี่ฮาร์ดอยู่ไหนเนี่ย พี่ฮาร์ดอยู่ไหนอ่ะ หาพี่ฮาร์ด พี่ฮาร์ดนั่งอยู่โน่น อ๋อเจ็บแขนละ <laughs> พอก่อนพอก่อนเจ็บแขน